สวัสดีค่ะทุกคน หมอจริงนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในวิดีโอทุกๆวันเสาร์ในช่องของหมอนะคะ Channel ที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแพทย์จิตวิทยา และก็การพัฒนาตัวเองนะคะ หัวข้อในวันนี้นะคะ หมอจะพูดถึงเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตค่ะ ว่าเราควรใช้อินเทอร์เน็ตวันละกี่ชั่วโมงนะคะ เนื่องจากว่ามีน้องคนหนึ่งที่ถามเข้ามานะคะ เดี๋ยวขออ่านคำถามของน้องก่อนนะคะ One of my favorite YouTube channel is Dr. Jing. ขอบคุณมากค่ะ น้องเขาบอกว่าหนึ่งในช่องที่ชอบนะคะ ก็คือช่องของหมอ I love both ways you speak in Thai and English. Then I can forward to my foreign friends นะคะ น้องเขาชอบที่หมอพูดทั้งไทยแล้วก็อังกฤษ แล้วก็จะได้ส่งให้เพื่อนดูด้วย แต่ว่าช่วงหลังๆหมอไม่ค่อยได้ทำวิดีโอภาษาอังกฤษเลยค่ะ One thing I wonder, I spend a lot of time on, sometimes it is good for learning new things, relaxing, or follow up news. What should be the optimum point of time spending on internet นะคะ ก็คือน้องเขาสงสัยว่าเวลาเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมในการใช้เวลาไปกับอินเทอร์เน็ตนะคะ Also, I would like to know how long Dr. Jing spend time on internet นะคะ แล้วน้องเขาก็อยากรู้ด้วยว่าหมอใช้เวลาไปกับอินเทอร์เน็ตเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามในวิดีโอนี้กันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกว่าเมื่อ 3-4 เดือนก่อนนะคะ หมอได้มีโอกาสไปบรรยายให้กับผู้ปกครองในโรงเรียนหนึ่งของบอสตันนะคะ เป็นโรงเรียนที่ทาง Tufts Medical Center ที่หมอเป็นแพทย์ประจำบ้านอยู่เขา partner ด้วยนะคะ แล้วเขาก็ให้หมอพูดถึงเรื่องการใช้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสมสำหรับเด็กนะคะ บรรยายให้ผู้ปกครองฟังว่าเด็กเนี่ยควรจะใช้เทคโนโลยีเท่าไหร่นะคะ เวลาเท่าไหร่กี่ชั่วโมงต่อวันนะคะ แล้วหมอคิดว่าข้อมูลตรงนั้นเนี่ยเป็นประโยชน์ก็เลยคิดว่าจะเอามาตอบคำถามในวิดีโอที่น้องคนนี้ถามเข้ามาค่ะ ต้องบอกก่อนว่าในเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะคะ มันมีการใช้งานหลากหลายอย่างเลยนะคะ โดยมันจะแบ่งออกเป็น 4 อันย่อยๆนะคะ ด้วยกันนะคะ การใช้แบบแรกนะคะ คือการใช้แบบรับอย่างเดียวนะคะ เช่นถ้าสมมติว่าเราดูหนังฟังเพลง อ่านหนังสืออ่านอีบุ๊กนะคะ หรือว่าฟังเลคเชอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการรับอย่างเดียวนะคะ อันที่2เป็นการใช้เพื่อการตอบโต้นะคะ หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า interactive นะคะ เช่นการเล่นเกมกับเพื่อนก็เป็นการตอบโต้กันนะคะ การเข้าร่วมเวิร์กช็อปก็เป็นการตอบโต้กันเช่นกันนะคะ มีการสอบถามคนที่เข้ามาในสัมมนานะคะ แล้วก็อันที่ 3 คือเป็นสำหรับการสื่อสารนะคะ communication นะคะ อันนี้เนี่ยก็จะมีทั้งเรื่องของโซเชียลมีเดียนะคะ เราวิดีโอคอลคุยกับเพื่อน เราแชทคุยกับเพื่อน อันนี้เป็นเรื่องของการสื่อสารนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายค่ะคือเพื่อการสร้างสรรค์นะคะ เช่นคนที่ทำเพลงนะคะทำคลิปวิดีโอ แล้วก็อัปโหลดผลงานต่างๆขึ้นไปนะคะ อันนี้ก็เป็นการใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อการสร้างสรรค์นะคะ หรือบางคนวาดภาพ digital art แล้วก็อัปโหลดขึ้นไปนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าการใช้งานของอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมีหลากหลายชนิดมีหลายอย่างมากเลยนะคะ การจะบอกว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งดีหรือไม่ดีเนี่ยอาจจะขึ้นอยู่กับว่าเราใช้งานมันยังไงด้วยใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าคนที่ติดตามคลิปหมอมานานนะคะ ก็อาจจะเห็นว่าหมอจะชอบเปรียบเปรยบ่อยๆ เช่นมีดเนี่ยถ้าสมมติว่า เราเอาไว้ทำอาหารให้คนที่เรารักมีดก็เป็นอุปกรณ์ที่มีประโยชน์ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเราเอาใช้แทงคนนะคะหรือว่าเอาใช้ทำร้ายผู้อื่นมีดเนี้ยก็จะเป็นอันตรายได้นะคะอินเทอร์เน็ตก็เหมือนกันค่ะถ้าเกิดว่าเราใช้มันเพื่อเกิดประโยชน์อย่างที่น้องคนนี้บอกว่าคุยกับเพื่อนนะคะอ่านข่าวสารต่างๆเพื่อความบันเทิงนะคะก็จะช่วยได้ค่ะแบตจะหมดเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนแบตก่อนแป๊บหนึ่งนะคะโอเคกลับมาแล้วนะคะเมื่อกี้เราพูดกันถึงตรงไหนนะ อ๋อเรื่องของประโยชน์และโทษของอินเทอร์เน็ตเนาะมันก็มีหลากหลายกันไปนะคะแล้วทีนี้เราต้องรู้ก่อนว่าก่อนโควิดนะคะเราส่วนใหญ่นะคะจะใช้อินเทอร์เน็ตไปเพื่อของการบันเทิงนะคะหรือว่าการติดต่อสื่อสารเช่นโซเชียลมีเดียดูหนังฟังเพลงนะคะแต่ว่าหลังจากโควิดที่มีการ work from home มากขึ้นนะคะแล้วก็มีการเรียนออนไลน์มากขึ้นอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราใช้เพื่อการเรียนแล้วก็การทำงานมากนะคะทำให้เส้นคั่นระหว่างการใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อการเรียนการทำงานกับการใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อการบันเทิงเนี่ยมันค่อนข้างจางลงไปนะคะอย่างวันก่อนนะหมอได้เห็น Twitter น้องคนนึงที่โพสต์ว่าทำรายงานบน iPad นะคะเหมือนต้องหาข้อมูลอะไรสักอย่างเนี่ยแหละแล้วแม่ก็บ่นอยู่นั่นแหละว่าเล่นแต่ iPad นะคะทั้งๆที่เขาอ่ะไม่ได้เล่นเลยเขาเหมือนกับใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อหาข้อมูลมาทำรายงานนะคะแล้วเขาก็น้อยใจที่แม่ว่าเขาเล่น iPad นะคะเราจะเห็นได้ว่าอย่างกลุ่มผู้ปกครองที่เขาไม่ได้โตมากับเทคโนโลยีนะคะเขาก็จะเห็นว่า iPad หรือว่าพวกอุปกรณ์เทคโนโลยีหรือว่าอินเทอร์เน็ตต่างๆเนี่ยอาจจะมีใช้สำหรับเพื่อการบันเทิงเท่านั้นแล้วก็มองว่าลูกที่เล่น iPad เนี่ยเล่นเพื่อการบันเทิงแต่ว่าจริงๆแล้วปัจจุบันอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเรามากขึ้นนะคะอย่างตัวหมอเองนะคะเวลาที่จะอ่านหนังสือหรือว่าทำข้อสอบเก่าเดี๋ยวนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยอ่านเป็นแบบเล่มๆแล้วนะคะอย่างข้อสอบก็คือมันจะมีแบบข้อสอบเก่าในอินเทอร์เน็ตที่เราสามารถคลิกเหมือนตอนทำข้อสอบจริงได้เลยนะคะไม่ค่อยได้เปิดมาเป็นหนังสือแล้วเพราะฉะนั้นเวลาที่หมออยู่หน้าคอมก็ไม่ได้แปลว่าหมอจะฟังเพลงดู YouTube หรือว่าดู Netflix นะคะแต่หมออาจจะทำข้อสอบเก่าอยู่ก็ได้ก็เหมือนกับน้องคนนั้นที่ทำรายงานแต่ว่าไม่ได้เล่น iPad เพื่อการบันเทิงแต่ว่าโดนเข้าใจผิดนะคะโอเคเล่ามาซะยาวเลยนะคะแค่จะชี้ให้เห็นภาพคร่าวๆเนาะว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมากนะคะโอเคแล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลยละกันนะคะว่าเราควรจะใช้อินเทอร์เน็ตกี่ชั่วโมงดีนะคะอันนี้นะคะมันแล้วแต่ว่าเราใช้ไปเพื่อทำอะไรนะคะโดยหมอจะยกตัวอย่างของ2สมาคมที่มีการกำหนด guideline หรือว่ามีการกำหนดข้อใช้งานในอินเทอร์เน็ตให้ฟังนะคะอันแรกก็คือ American Academy of Pediatrics นะคะหรือว่าสมาคมกุมารแพทยศาสตร์แห่งประเทศสหรัฐอเมริกานะคะซึ่งมีตัวย่อว่า AAP นะคะของสมาคมนี้นะคะเขาได้กำหนดเป็นอายุค่ะทุกคนเขากำหนดว่าถ้าเกิดว่าเด็กที่อายุน้อยกว่า18เดือนนะคะไม่ควรดูหน้าจอเลยนะคะเพราะว่าการดูหน้าจอเนี่ยมันจะทำให้ไม่มีการสื่อสารปฏิสัมพันธ์กับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนที่เป็นคนเลี้ยงดูนะคะแล้วก็เด็กในช่วงวัยนี้นะคะเป็นช่วงที่สมองกำลังเจริญเติบโตเขาต้องการที่จะได้รับการ เล่นการเรียนรู้ผ่านการมองเห็นการจับการกินนะคะ ดีกว่ามานั่งหน้าจอนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าครอบครัวอยู่ไกลแล้วจะต้องมีการวิดีโอคอลกับครอบครัวก็มีการยกเว้นได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็สำหรับ 18 เดือนถึง 2 ปีนะคะ ก็แนะนำว่าไม่ควรดูหน้าจอเหมือนกัน ก็คือสรุปว่าต่ำกว่า 2 ปีไม่ควรดูหน้าจอนะคะ ส่วน 3 ปีถึง 6 ปีนะคะ เขาบอกว่าไม่ควรใช้เวลาเกิน 1 ชั่วโมงต่อวันนะคะ แล้วควรจะมีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะ เด็กในวัยนี้เนี่ยเขาไม่ควรที่จะเปิดเน็ตเล่นเองหรือว่าดูอะไรเล่นเอง เพราะว่าเขาอาจจะไปเจอภาพที่มันโหดร้ายได้ หรือว่าไปเจอเนื้อหาที่มันไม่เหมาะสมกับวัยได้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าในเรื่องของเวลาของหน้าจอเนี่ยภาษาอังกฤษคือคำว่า screen time นะคะ ซึ่ง screen time อันนี้รวมหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นมือถือแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์ทีวีวิดีโอเกมอะไรต่างๆนี่คือรวมหมดเลยนะคะ แล้วก็ตั้งแต่อายุ 6-12 ปีขึ้นไปนะคะ ไม่ควรเกิน 2 ชั่วโมงต่อวันค่ะ แล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยควรมีการดูด้วยนะคะว่าลูกใช้แอปไหน แล้วก็ควรมีการมอนิเตอร์เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะมีการบูลลี่กันได้ หรือว่ามีการเข้าถึงหนังโป๊หรือว่าเนื้อหารุนแรงที่ไม่เหมาะสมกับวัยนะคะ ของที่นี่นะคะเขาจะมีแอปต่างๆ ที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถกำจัดได้ว่าไม่อยากให้ลูกดูเว็บไหนหรือว่าเว็บไหนที่ดูได้นะคะ ก็ที่เมืองไทยหมอคิดว่าก็น่าจะมีเหมือนกันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะไอตัว 1 ชั่วโมงสำหรับอายุ 2-5 ปี แล้วก็ 2 ชั่วโมงสำหรับอายุ 6-17 ปี อันนี้คือไม่รวมเวลาเรียนนะคะ เพราะว่าปัจจุบันเด็กหลายคนเนี่ยต้องเรียนออนไลน์ พอเรียนออนไลน์หลายชั่วโมงมันก็เลยเวลาไปแล้วใช่ไหมคะ อันนี้คือเวลาหน้าจอสำหรับการผ่อนคลายเฉยๆนะคะ ที่ไม่ควรเกินค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะก็ยังมีองค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO นะคะ World Health Organization นะคะ ก็มีการกำหนดออกมาเหมือนกัน แต่ว่าหมอจะไม่พูดของเขาเพราะว่าของเขามันจะมีรายละเอียดมากว่าอายุเท่านี้ไม่ควรใช้หน้าจอเกินกี่ชั่วโมง ซึ่งก็คล้ายๆกับของทาง AAP นะคะ แต่ว่าเขาจะมีกำหนดด้วยว่าแบบควรนอนกี่ชั่วโมงสำหรับอายุเท่านี้ แล้วก็ควรมีการเคลื่อนไหวร่างกาย มีกิจกรรมที่ต้องใช้แรงนะคะ เป็นเวลากี่นาทีกี่นาทีสำหรับแต่ละอายุนะคะ คือประเด็นก็คือเขาจะบอกว่าควรนอนให้พอ ควรจำกัดการใช้หน้าจอ แล้วก็ควรจะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อันนี้คือแบบสรุปมาให้นะคะ โอเค อันนี้ก็หมอก็จะพูดถึงเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตในแต่ละ guideline ของแต่ละอันคร่าวๆนะคะ แล้วทีนี้ของผู้ใหญ่ล่ะมันเท่าไหร่นะคะ ของผู้ใหญ่อันนี้เนี่ยหมอคิดว่าน่าจะไม่เกิน 2 ชั่วโมงนะคะ ต่อวันนะคะ แต่ว่ามันก็แล้วแต่ด้วยเพราะว่าของผู้ใหญ่เนี่ยการใช้หน้าจอเนี่ยอาจจะเกี่ยวเรื่องของการงานด้วยก็ได้นะคะ อย่างเช่นหมอก็อาจจะมีการใช้มือถือในการคุยกับหมอคนอื่น หรือว่ามีการใช้คอมพิวเตอร์เพื่อจะเช็คข้อมูลคนไข้ดูหน้าจออะไรต่างๆนะคะ ดังนั้นนะคะแต่ละคนก็คือมีเกณฑ์ที่ไม่เหมือนกันหมอก็คิดว่าเราควรจะกำหนดแล้วแต่ของตัวเองเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นของหมอนะคะ หมอเนี่ยจะไม่ได้มีการกำหนดเวลาชัดเจนว่าควรจะไม่เกินเท่าไหร่เท่าไหร่ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วหมอจะใช้เวลาอยู่หน้าจอประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะสำหรับกิจกรรมผ่อนคลายนะคะ แล้วหมอก็ต้องสารภาพว่าเคยมีบางช่วงนะคะ ที่หมอแบบก็แบบ ใช้โซเชียลมีเดียแล้วก็แบบถ่ายหน้าจอไปเรื่อยๆ แล้วก็อ่านข่าวอะไรต่างๆ ดู news feed ไปเรื่อยๆ แล้วก็พอรู้ตัวอีกทีก็ชั่วโมง 2 ชั่วโมงไปแล้วนะคะ ซึ่งทำให้เสียสุขภาพมากเพราะว่าท่านั่งหรือว่าท่าที่แบบใช้ในการดูมือถือ มันจะทำให้แบบปวดหลังปวดไหล่ได้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือว่าเวลามันผ่านไปอย่างรวดเร็ว <laughs> ทำให้เรารู้สึกว่าควบคุมตัวเองไม่ได้นะคะ แล้วหมอก็มาสังเกตว่าที่หมอใช้เวลาเยอะในช่วงนั้นที่ติดโซเชียลมีเดียเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าเครียดนะคะ เครียดเรื่องงาน เครียดเรื่องเรียน เครียดเรื่องสอบนะคะ ก็ทำให้ใช้อินเทอร์เน็ตแบบที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพได้มากขึ้นนะคะ หมอก็เลยคิดว่าในปัจจุบันนะคะที่หมอทำก็คือให้แต่ละวันเนี่ยมีเวลาพักเป็นของตัวเองนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่หมอจะพักโดยการแบบอาจจะดูซีรีส์นะคะ หรือว่าตัดแต่งกิ่งต้นไม้พอดีหมอมีในห้องหมอมีต้นไม้เยอะมาก แล้วมันก็ต้องได้รับการดูแล เพราะว่าใบมันชอบร่วงนะคะ แล้วก็อาจจะแบบฟังเพลงนะคะ หรือว่าเรียนภาษาเกาหลีอะไรต่างๆ คือมันเป็นช่วง relax เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ relax เนี่ย มันก็จะทำให้เรารู้สึกเครียดมากขึ้น พอเครียดก็ใช้อินเทอร์เน็ตมากขึ้น แล้วก็เสียสุขภาพมากขึ้นค่ะ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะอ้อหมอลืมพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหลังจากที่ใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ เราอย่าลืมที่จะพักสายตานะคะ โดยกฎ 20 20 20 นะคะ คือทุกๆ 20 นาทีควรมองไปนอกหน้าต่างระยะ 20 ฟุตนะคะ เป็นเวลา 20 วินาทีนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากมองไปข้างนอกก็ใช้หลับตาก็ได้นะคะ เพราะว่าจะเป็นการพักสายตาได้เหมือนกันค่ะ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ว่าจะใช้อินเทอร์เน็ตเท่าไหร่เนาะ มันไม่ได้มีเลขกำหนดตายตัวนะคะ แต่ว่าเรื่องของการบริหารเวลาในแต่ละวันนั้นสำคัญนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้เวลาไปกับเรื่องอื่น เช่น อย่างตอนนี้ที่หมออ่านหนังสือสอบ หรือว่ามีช่วงก่อนที่หมอเขียนหนังสือนะคะ ต้องส่งต้นฉบับให้กับคุณบก.ก่อนกำหนดนะคะ ช่วงนั้นนะหมอก็ไม่ติดอินเทอร์เน็ตหรือว่าไม่ติดโซเชียลเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีอะไรอย่างอื่นที่ทำที่เราให้ความสำคัญมากกว่าการใช้อินเทอร์เน็ตหรือว่าการติดโซเชียลก็จะน้อยลงค่ะ สรุปก็คือถ้าเกิดว่าเราใช้มันอย่างพอดี แล้วก็ใช้มันอย่างสร้างสรรค์อย่างมีประโยชน์ก็ไม่น่าจะต้องเป็นห่วงค่ะ โอเค วันนี้ลาไปก่อนนะคะ หมอขอจบด้วยคำคมที่ค่อนข้างยาวก็เลยจะต้องอ่านคำคมนี้ให้ฟังนะคะ Time is free but it's priceless. You can't own it but you can use it. You can't keep it but you can spend it. Once you've lost it, you can never get it back นะคะ เป็นของ Harvey Mackay นะคะ แปลเป็นภาษาไทยก็คือเวลานั้นเป็นของฟรี แต่มีค่าอย่างประเมินไม่ได้ คุณไม่สามารถเป็นเจ้าของมัน แต่คุณใช้มันได้ คุณไม่สามารถเก็บมัน แต่คุณใช้มันได้ เมื่อคุณเสียมันไปแล้ว คุณไม่สามารถได้มันกลับคืนมาได้ค่ะ โอ้นี่ก็คมมากเลยนะคะ เป็นเรื่องของการจัดการเวลาที่ถ้าเราจัดการอย่างเหมาะสม การใช้อินเทอร์เน็ตของเราก็จะลดลงแล้วก็สมเหตุสมผลมากขึ้นค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืม anyone can be anything ทุกคนสามารถมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ในแบบของตัวเอง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน หมอจริงนะคะ ตอบในคำถามอันนี้นะคะ เรื่องของการ <gasps> ลืมอ่าน อันใหม่ อันที่สองเป็นการใช้เพื่อการ รวมไม่ว่าจะเป็นมือถืออินเทอร์เน็ตไม่ใช่โทษทีลืมไม่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะไอตัว1ชั่วโมงอุ้ย ไม่จะหล่น